สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเปิดซุปปูสุคนค่ะ มื้อนี้ก็ไปตลาดมาได้ไก่บ้านมาโตหนึ่งค่ะ เลิศเลิศว่าสิมาต้มตะปูสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้มตะปูมาเบิ่งเลยค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรกเฮามาเตรียมเคียงเลยค่ะ เฮามาซอยหัวข่าเนาะค่ะต้มตะปูในที่นี้ต้มตะปู แต่ว่า เฮาสิแบบเอาแบบหวานๆให้มีน้ำสดนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำซุปสดนำต้มตะปูลวกโอ้ต้มตะปูอั่น จิ้มแจ่วซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมหั่นหัวข่าแล้วแล้วเราก็มาทุบหัวฉิงไคเป๊ะๆจ้าทุบหัวฉิงไคเป๊ะๆทุบแล้วเราก็สิเอาไปคั่วเนาะค่ะคั่วให้มันหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คั่วให้มันหอมๆมีอั่น กระเทียมพร้อมเลยค่ะกระเทียมมีกระเทียม มีอั่นหัวข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีกระเทียมมีหัวข่าอืมอันนี้เคียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีใบมะกรูดมีใบมะขามอ่อนเพราะว่าเราสิปรุงปรุงน้ำซุปไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ มีน้ำสดไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็มาคั่วเคียงเลยค่ะพี่น้อง คั่วเคียงไปนำเลยค่ะคั่วกระเทียมคั่วบักพริกคั่วข่าไปนำเลยค่ะสูตรไผสูตรมันสูตรฉันก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเออไม่มีสูตรจำกัดนะคะอือคั่วไป คั่วไปมันหอมๆพี่น้องค่ะค่ะน้ำข้าวคั่วจัดหน่อยพี่น้องค่ะอืมแคบหมูคู่ใจของฉันอืมคั่วแล้วแล้วเราก็มาข้างหม้อค่ะข้างหม้อเราก็ใส่เคียงลงไปหัวขิงไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะแล้วก็เคียงที่เราคั่วไว้ล่ะค่ะหอมๆทิ่มแม่ลงไปเวฟค่ะอืม ทิ่มไว้เรียบร้อยเราก็ปิดฝาหม้อค่ะพี่น้องค่ะปิดฝาหม้อรอให้อั่นรอให้อั่นน้ำมันเดือดเนาะค่ะเราจะเอาไก่มาใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็เอาไก่มาใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะต้มเป็นโตเลยนะคะการต้มตะปูนี่ก็ต้มเป็นโตเลยนะคะอืม มีตับมีไตมีขาเราจะแยกออกอยู่นะคะแต่ว่าไก่เนี่ยตัวไก่เป็นตัวก็ใส่ลงไปพี่น้องค่ะปิดฝาหม้อไว้ค่ะพี่น้องค่ะ รอมันสุกค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้น ว่างๆรอให้มันสุกเราก็ไปตำน้ำจิ้มนะครับพี่น้องค่ะมาเบิ่งเลยค่ะตำน้ำจิ้มก็มีหยังมีขิงมีอั่นหัวตะไคร้ มีอั่น พริกมีกระเทียมมีสีหอมนะคะพี่น้องค่ะเอามาตำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะพี่น้องค่ะใส่พริกลงไป มาเผ็ดกับใส่เผ็ดนะคะพี่น้องค่ะใส่พริกใส่กระเทียมใส่เคียงนะคะพี่น้องค่ะแล้วเราก็มาตำ รอ ในช่วงที่เรารอไก่สุกนะคะพี่น้องค่ะอันนี้สูตรไผสูตรมันสูตรฉันก็แล้วแต่คือเก่านะคะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มสูตรผีบอกนะคะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บไปแซ่บมันแซ่บฉันก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะอือ อันนี้ สูตรเฉพาะของฉันเลยนะคะเออซอยหัวขิงไข่ใส่นะพี่น้องค่ะใส่ครบทุกอย่างแล้วก็ตำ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 ให้มันเข้ากันตำให้มันแหลกนะคะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะพี่น้องค่ะโอ้ เขายังตำโป๊ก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 เฮียเฮียลงขี้ดิน เฮียลงพื้นสร้างว่ามันเฮ็ดกินเองยิบใส่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะตำให้มันแหลกพู้นล่ะค่ะพี่น้องตำให้มันแหลกตำโป๊ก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 เออตำโป๊กโป๊กโป๊กให้มันแหลก หัวขิงไข่ หัวขิงไข่กระเทียมหัวขิงไข่กระเทียม บักพริกตำให้มันเข้ากันตำให้มันแหลกเนาะค่ะพี่น้องค่ะตำให้มันละเอียดพู้นละละเอียดไผละเอียดมันละเอียดฉันก็แล้วแต่คือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะอือตำไปตำมาตำมาตำไปตำมาตำไปตำไปตำมาอยู่นี่แหละพี่น้องตำให้มัน พังๆล้อไก่เนาะครับพี่น้องค่ะล้อไก่สุกไก่บ้านพร้อมเด้เฮาก็จะต้มโดนจักหน่อยอืมตำแหลกแล้วครับพี่น้องค่ะเฮาก็มาปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะพี่น้องหอมหุ้นหุ่นหอมกับอันหอมมันหัวขิงไข่เนาะครับพี่น้องค่ะหอมหัวขิงไข่ หอมหัวขิงไข่ใส่บักนาวค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งด้วยค่ะใส่มะนาวบีบบักลงไปเลยค่ะบีบน้ำบักนาวลงไปเขาก็ใส่หัวเปียงมันลงไปเลยนะคะมันเป็นสูตรของทางร้านเขาค่ะเป็นสูตรของเขานะคะเออเป็นสูตรของเขาใส่บักนาวลงไปค่ะเขาสิเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด สี่รสห้ารสว่ากันไปเขามีสามรสแต่ว่าเขานี่ห้ารสไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ด พูดเมื่อที่ได้สูรสน้ำจิ้มร้านข่อยจะมันเลิศอืมพูด ใส่ลงไปจักหน่วยระบุหาต่ำมึงอืมพูด เลิศ บีบใส่ลงไป มะนาวลงไปค่ะอืม ใส่เปียกมันลงไปพร้อมพี่น้องแต่เพราะว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ตำมันก็อาจจะว่าขิวนะครับพี่น้องค่ะอืมใส่เนื้อมันลงไปน้ำ โอ้ยขออื่นน้ำลายอ่ามึง อันซอยหอมลงไปค่ะพี่น้องค่ะซอยหอมลงไปจ้า ซอยซีหอมลงไปนะครับพี่น้องค่ะ อืมเพื่อความหอมเนาะค่ะเพื่อความหอมค่ะ อันนี้อย่างเนี้ยน้ำตาลน้ำตาลตัดเปรี้ยวนะคะเพราะว่าเขาเปรี้ยวแล้วเขาก็ต้องหวานค่ะ ชูรสค่ะใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าคือเดิมค่ะเพิ่มเติมคือหัวโหลก <laughs> ใส่น้ำปลาค่ะ ได้เปรี้ยวได้หวานได้นัว ได้เค็มบัดนี้พี่น้องค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะพี่น้องโคเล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  นะครับพี่น้องค่ะ โคเลลงไป คุณเบิ่งสีสันเนาะพี่น้องค่ะน่ารับประทานเพราะผลน่ากินเพราะผลสีสันน้ำจิ้มข่อยน้ำจิ้มไก่อืมคุณ ใส่น้ำปลาอีกจักน้อยเออเลือดเหยียบลงไปเหยียบลงไปอืม ที่พะโล้เหม็นๆคือเก่าเลยพี่น้องค่ะ คุณสีสันน้ำจิ้มข่อยอ๋อ เป็นตาแซ่บแต่อีห่าสุปมึงเอ้ยซิมมึงจะหน่อยก่อนอืมซิมมึงก่อนอืมแซ่บบ่แซ่บบ่อ๋อแซ่บ เลิศ เลิศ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  แซ่บคือแซ่บค่ะอืม พูดมาเปิดเบิ่งไก่ต่อครับพี่น้องค่ะไก่เฮาเริ่มแล้วพี่น้องค่ะเริ่มจะสุกแล้ว สีสันน่ารับประทานพูนกลับด้านอีกจักหน่อยก่อน เอามาหงายปังงางอยู่กาสีฟ้าปังงางอยู่เมียบเมียบลงจะหน่อยในหนูเออเฮาก็มาปรุงรสปรุงรสน้ำซุปเฮาเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าไก่สุกแล้ว เฮามาปรุงรสน้ำซุปใส่รสดีใส่รสดีลงไปเนาะพี่น้องก็ตามใจชอบอืม ใส่ชูรสไปนี่พี่น้องค่ะ ใส่ชูรสใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บใส่หลายแซ่บหลายคือเขาโอ้ยรัวแล้วล่ะพี่น้องก็ว่ารัวว่าล่วงแล้วล่ะใส่เกียร์จักหน่อยครับพี่น้องค่ะใส่เกียร์จักหน่อยเพื่อความกลมกล่อมนะคะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนะพี่น้องค่ะเปรี้ยวจักหน่อยน้ำซุปเขานะอืมใส่ใบมะขามอ่อนลงไปพูน ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปปรุงรสแซ่บๆนัวๆยั่วๆปิดฝาไว้อีกจักหน่อย อืมปิดฝาไว้อีกจักหน่อย แล้วก็ถ่ามันสุกพอสุกแล้วก็โป่งลงมาค่ะโป่งเขาก็จะเตรียมเสิร์ฟนะครับพี่น้องขาสุกแล้วเรียบร้อยพร้อมรับประทานเมืองเสิร์ฟเลยนะพี่น้องว่าอืมตักใส่จานป้า น่าก็จะแซ่บแท้อืมหอมห่วยๆอยู่น้ำซุปเขาแหมพี่น้อง นี่ละไก่ตะปูโอ้ไก่ตะปูเขาต้มเป็นโตนะคะอืม ต้มเป็นตัวไปเลยค่ะ เราจะตักน้ำซุปนี่สดต่างหากเลยพี่น้องไม่มีคาวนะคะเพราะว่า เขาเขาถ่ายน้ำเดือดสักก่อนเขาจะเอาไก่ลงนะคะพี่น้องเอ
ผู้ถ่ายกินก็ถ่ายกิน
อพุ่น ขวน
ผู้ถ่ายคลิปก็ถ่าย
น้ำซุปแซ่บๆนัวๆจ้า ตักสองถ้วยเพราะว่าเขากินหลายคนเนาะกับพี่น้องค่ะ พุ่นน้ำซุปเลิศๆยั่วๆไปเลยจ้า น้ำจิ้มก็เลิศๆมามากินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเพื่อจะกินสู้เบิ้งพุ่น แซ่บ พุ่นโอ้ยมันห่อนอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะคุยโอ้ยเลิศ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 มันแตนอีกแล้วซดน้ำซุปก่อนโอ้ยแซ่บเป่าก่อนห่อนโอ้ย แซ่บเลิศอืมเลิศแมนแตนมาด้วยจ้ามากินน้ำกันจ้าแซ่บๆนัวๆน้ำกันจ้า
มันสวย